สวัสดีครับ ผมนายจตุสดมภ์ แซ่ซิ้มนะครับ ผลงานชิ้นนี้นะครับ ผมก็ กำลังเล่าว่า ทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์นะครับ ต่างก็แบบมีเส้นทางของตัวเอง มีเป้าหมายของตัวเองที่ กำลังเดินไปอยู่ครับ ภาพนี้ก็เหมือนเป็นแบบ ตัวละครมากมาย
ซึ่งมันก็แทนมนุษย์นี่แหละครับ ที่มีหลายเชื้อพันธุ์หลายนิสัย
ในภาพก็จะแสดงให้เห็นถึง ประตูที่จะนำพา เราไปยังเป้าหมายต่างๆที่เราเลือกมีทั้งดีไม่ดี สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ เราจะเลือกว่าเราจะเลือกเส้นทางไหนในการดำรงชีวิตครับ ขอบคุณครับ